เพื่อนๆเราใช้ชีวิตไปทุกวันทุกวันเนี่ยบางทีเราก็ลืมเนาะว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องตาย เพราะมันเป็น ธรรมชาติของโลกนี้เพื่อนๆหมูหมากาไก่หรืออะไรก็แล้วแต่ต้นไม้หรืออะไรก็ต้องตายตึก ตึกภูเขาหินก็ต้องมีพังทลายราบลงในที่สุด เพื่อนๆดังนั้น เราเนี่ยอย่าลืมอย่าลืมว่าสุดท้ายเราต้องตาย แล้วเวลาตายเนี่ย ตายแล้วไปไหน คำตอบคือเราก็ไม่รู้ถูกไหมคนที่รู้คือพระพุทธเจ้า แล้วถามว่าพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วเนี่ยเราก็ต้องทำยังไงล่ะหาคำตอบหาคำตอบยังไงก็คือเราก็ต้องมาเข้าหาพระธรรมเพราะว่าพระธรรมก็คือตัวแทนของพระพุทธเจ้าที่ท่านก็มีบอกเอาไว้อยู่ ในพระธรรมเนี่ยเพื่อนๆถ้ามาศึกษาเนี่ยที่เป็นคำพุทธวจนะแท้ๆเนี่ยเราจะได้ วิธีการปฏิบัติตัวเนี่ย ที่นำพาเราไปสู่ความสุขความเจริญเนี่ยหลายๆอย่างเลยเพื่อนๆ อ่ะอย่างเช่นเราจะแก้ความทุกข์ใช่ไหมเราก็คือมาทำอานาปานสติก็คือมีสติรู้ลมหายใจ ทำแค่นี้แต่อาศัยว่าขยันทำ ทำวันละสามครั้ง ครั้งละแค่หนึ่งวินาทียังได้เลยพระพุทธเจ้าท่านก็มีบอกเอาไว้เพื่อนๆแต่ถ้ายิ่งทำมากยิ่งดีก็คือแก้ทุกข์ หรือแก้กรรมก็คือทำแบบนี้แหละเพื่อนๆหรือปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปด แล้วพุทธะก็มีสอนมากกว่านั้นอีกก็คืออย่างเรื่องการปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวัน